เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหนึ่งวิชาที่เจ้าของธุรกิจที่ร่ำรวยเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยเขาจะต้องมีเหมือนกันทุกคนเลยนะคะ คือวิชาอะไรคะ บางคนอาจจะคาดเดาไปว่าเป็นวิชาการผลิตหรือเปล่า วิชาการต่อรองหรือเปล่า หรือเป็นวิชาอะไรนะ เดาไม่ออกคิดไม่ออกนะคะ วันนี้ครูบีลีฟจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าหนึ่งวิชานะคะที่เจ้าของธุรกิจร้อยล้านจะต้องมี หรือแม้แต่ตัวคุณในวันนี้ที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วอยากที่จะขยายธุรกิจให้มียอดขายเป็นร้อยล้านนะคะ จะต้องมีนั่นก็คือวิชาการตลาดค่ะ เพราะว่าวิชาการตลาดนี้นะคะ หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วคิดว่าเราสามารถจ้างคนอื่นทำได้ แต่ในความเป็นจริงค่ะ ไม่มีใครที่จะมาเข้าใจหัวจิตหัวใจในการทำการตลาดได้ดีเท่ากับเจ้าของแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆเขามีนั่นก็คือการทำการตลาดที่สามารถไปถึงผู้คนได้แบบมีประสิทธิภาพค่ะครูขอยกตัวอย่างนะคะ เป็นนักธุรกิจระดับโลกเลยก็แล้วกันนะคะ ริชาร์ด แบรนสัน ซึ่งเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ Virgin คนคนนี้เขามีธุรกิจที่หลากหลายมาก ตั้งแต่ฟิตเนสนะคะ วิทยุจนไปถึงสายการบินนะ และยังมีอีกเยอะมากนะ เป็นร้อยธุรกิจเลย สิ่งที่เขาทำนะคะ นั่นก็คือการนำเสนอตัวเองออกมาเป็น สัญลักษณ์ของแบรนด์ หรือเรียกว่าตัวเองนี่แหละเป็น brand ambassador แล้วเขาก็ชอบทำอะไรที่มันแบบสนุกสนาน เวลาเขาทำอะไรทีหนึ่งเนี่ย คนก็ติดตามกันใหญ่เลย อย่างล่าสุดเนี่ยสิ่งที่เขาทำนะคะ นั่นก็คือบินไปเที่ยวอวกาศเลยค่ะ ด้วย SpaceX นะคะ ที่อีลอน มัสก์ เป็นโครงการของอีลอน มัสก์ ซึ่งเนี่ยแหละ ริชาร์ด แบรนสัน เขาก็ซื้อทัวร์นะคะ แล้วก็ไปกับ ไปกับครอบครัว Virgin นะคะกันประมาณ สี่ห้า คนนะ แล้วก็เหมือนมีคลิปวิดีโอเป็นเหมือนคล้ายๆไลฟ์สดนะ ออกมาด้วยให้คนเห็นในตอนที่เขาล่องลอยอยู่ในอากาศแบบสภาวะไร้แรงดึงดูดนะคะ เป็นสภาวะสุญญากาศนั่นแหละนะ คืออยู่บนอากาศอวกาศของแท้และแน่นอนเลย แล้วคนก็มาทำข่าวแบบเยอะมาก หลังจากเขากลับลงมาแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากกลับลงมาจากอวกาศนะ <laughs> คำคำนี้พูดแล้วแบบ เฮ้ย มันเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้แล้วเหรอเนี่ย โอเค เขาก็เป็นคนแรกๆของโลกเลยนะคะที่ทำนะ หลังจากเขากลับมาจากการทัวร์อวกาศของเขาแล้วเนี่ย เขาก็ทำการแถลงข่าวนะ แล้วก็ให้นักข่าวอะมาสัมภาษณ์ แล้วนั่นแหละค่ะ เขาก็ได้พื้นที่สื่อแบบฟรีๆนะ ไปหลายสำนักมาก เพราะว่าเขาทำสิ่งที่มันแปลกใหม่ นำเสนอตัวเองในการทำกิจกรรมสนุกๆ แล้วคนก็สนใจ เนี่ยแหละค่ะ มันคือการตลาดที่นักธุรกิจระดับโลก นักธุรกิจระดับเป็นเป็นพันเป็นหมื่นล้านเนี่ยเขาทำกัน ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากที่จะให้ยอดธุรกิจของคุณมันโตขึ้น อยากจะทำการตลาดยุคใหม่ ไม่อยากจะต้องไปเสียเงินจ้างเอเจนซี่แบบแพงๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้ผลด้วยนะ ประเด็นนะคะ ประเด็นของประเด็นก็คือว่าจ้างเอเจนซี่ทำไปทำการตลาดให้เราเนี่ย นอกจากจะเสียเงินแพงแล้ว มันไม่ได้ผล ถ้าจ้างแพงแล้วได้ผลได้กำไรจากการจ้าง อันนั้นยังโอเค แต่ในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่สิ่งที่ครูบีลีฟเนี่ยแหละค่ะจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกต่อไปนะนั่นก็คือการที่คุณจะต้องไปเสียเงินจ้างนักการตลาดแล้วมันก็ไม่ได้ผลลัพธ์กลับมาเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะพาตัวเองซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยแหละค่ะออกมาสู่สายตาของลูกค้าค่ะลูกค้าชอบมากนะการที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยจะออกมาด้วยตัวเองแล้วก็ออกมาพบกับผู้คนออกมาคุยกับผู้คนแบบว่า ตาต่อตา เจอกันใจต่อใจไปเลยนะคะแบบนี้ลูกค้าเขาจะรักค่ะเขาจะชอบเขาจะอยากติดตามแบรนด์ของคุณเพราะเขาได้เห็นวิสัยทัศน์นิสัยเห็นหน้าค่าตาของเจ้าของบริษัทว่าหน้าตาเป็นยังไงมีนิสัยใจคอเป็นยังไงถ้าเกิดเขาถูกใจถูกคอเขาก็จะมีความจงรักภักดีกับแบรนด์ของคุณไปตลอดเลยซึ่งสิ่งนี้มันสร้างได้ยากมากถ้าคุณไม่เอาหน้าของตัวเองออกมา วิธีที่ครูพูดถึงอยู่ตอนนี้นะคะมันเป็นการทำการตลาดในยุคใหม่ซึ่งจะเป็นโลกอนาคต นะคะการตลาดในยุคเก่าที่แบบเราเอาสินค้ามาชิ้นหนึ่งเอามานำเสนอสู่สายตาคนแล้วก็ยัดเยียดให้เขาซื้อบอกสรรพคุณบอกราคาบอกส่วนผสมแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่ work อีกต่อไปแล้วมันไม่ work อีกต่อไปแล้วค่ะอันนั้นมันคือยุคเก่าตกยุคคนเขาเห็นเขาก็รู้ค่ะว่ามาขายของแล้วเขาก็ไม่ได้อยากซื้อเขารู้สึกว่าเขากำลังดูอะไรอยู่ดีๆเพลินๆเขากำลังดูรายการอะไรอยู่แล้วอยู่ๆสินค้าก็แทรกขึ้นมาแบบนี้มีแต่คนเขาจะไม่ชอบแล้วเขาก็รู้สึกแย่ เพราะฉะนั้นนะคะการตลาดยุคใหม่ที่จะทำให้ คนเขารักคุณอยากซื้อของคุณเพราะเขาชอบในตัวเจ้าของแบรนด์เพราะเขาชอบเขาได้รู้จักแล้วเขารู้สึกว่ามีอะไรที่ตรงกันมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันมีอะไรที่เขาได้ประโยชน์การทำการตลาดยุคใหม่แบบนี้ค่ะคือวิธีทางออกของการตลาดยุคใหม่สำหรับนักธุรกิจทุกคนค่ะสำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการทำการตลาดยุคใหม่นะคะครูมีรวบรวมเอาไว้ในคอร์สที่ชื่อว่า Content Marketing ไม่ต้องยิง ad ค่ะหลักสูตรนี้นะคะจะรวบรวมวิธีการทำการตลาดยุคใหม่ที่คุณจะไม่ต้องไปยัดเยียดขายสินค้าให้กับลูกค้าอีกต่อไปแต่ลูกค้าเขาจะมาขอซื้อจากคุณเองค่ะเขาจะอยากซื้อสินค้าจากคุณเองถ้าสนใจก็ทักไปที่ inbox ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ราคาพิเศษ Early Bird ครูให้อยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้หรือสมัครเข้ามาในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะทักไปที่ inbox ได้แล้วก็หรือว่าจะทักไปที่ ไลน์ แอด แอด ครูบีลีฟ ก็ได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามการตลาดดีๆแบบนี้อีกเนี่ยก็ไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจครูบีลีฟเอาไว้ได้ค่ะยังมีเรื่องของการทำออนไลน์การทำการตลาดการทำสิ่งที่เป็น passive income อีกเยอะมากเลยนะจะมานำเสนอให้คุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย